คุณค่ารอมฎอนฮะดีษที่หนึ่ง จากซัลมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าในช่วงสุดท้ายของเดือนชะบาน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คุตบะห์กับพวกเรา โดยกล่าวว่าประชาชนทั้งหลาย เดือนอันยิ่งใหญ่และความจำเริญจะได้เวียนมาพบกับพวกท่านแล้ว ในเดือนนี้มีคืนหนึ่งที่ดียิ่งกว่า หนึ่งพัน เดือน เดือนที่ว่านี้อัลลอฮ์ทรงบัญญัติการถือศีลอดให้เป็นข้อบังคับ ส่วนกลางคืนให้ทำละหมาดที่เป็นซุนนะห์ ดังนั้นบุคคลใดที่ประสงค์จะใกล้ชิดอัลลอฮ์ในเดือนนี้ การทำความดีอย่างหนึ่งก็ดุจดังเขาได้ปฏิบัติฟัรดูหนึ่งในเดือนอื่น และบุคคลใดปฏิบัติฟัรดูหนึ่งในเดือนดังกล่าวก็เท่ากับเขาได้ปฏิบัติเจ็ดสิบฟัรดูในเดือนอื่น เดือนที่ว่านี้คือเดือนแห่งกะความอดทน และผลตอบแทนของความอดทนคือสวนสวรรค์ เป็นเดือนที่เท่าเทียม กันในการได้รับความเมตตา และเป็นเดือนที่จะเพิ่มพูนปัจจัยยังชีพให้แก่ผู้ศรัทธามั่น บุคคลใดได้จัดหาอาหารเพื่อให้ผู้อื่นได้ละศีลอดจะได้รับการอภัยโทษในบาปของเขา และได้รอดพ้นจากไฟนรก เขาจะได้รับผลตอบแทนเท่ากับผลบุญของผู้ที่ถือศีลอดนั้น โดยที่ผลบุญของผู้ที่ถือศีลอดก็มิได้พร่องลงแต่อย่างใด ซอฮาบะห์ถามว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเราทุกคนไม่มีอะไรที่จะเตรียมให้ผู้ละศีลอดเลย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าอัลลอฮ์ประทานผลบุญจากการให้อาหารแก่ผู้ละศีลอด แม้จะด้วยอินทผลัมสักหนึ่งเม็ดหรือสักน้ำสักหนึ่งอึกหรือนมสักจิบหนึ่งก็ตาม ส่วนแรกของเดือนมีแต่ความเมตตา ช่วงกลางมีการให้อภัยโทษ และช่วงสุดท้ายเป็นการปลดปล่อยจากนรก ผู้ใดก็ตามที่ลดภาระให้กับคนใช้ของเขาในเดือนนี้ อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้กับเขา และปกป้องเขาให้พ้นจากไฟนรก และในเดือนนี้พวกท่านจงปฏิบัติมากๆในสี่ประการ ในสองประการ จะทำให้พระผู้อภิบาลของพวกท่านพอพระทัย ในขณะที่อีกสองประการจะขาดจากมันไม่ได้สำหรับพวกท่าน อันหนึ่ง สองประการแรก ที่จะให้พวกเรา ได้สนใจเป็นการเฉพาะจะทำให้พระผู้อภิบาลของพวกท่านพอพระทัยคือการกล่าวคำว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เที่ยงแท้เว้นแต่อัลลอฮ์กะลิมะฮ์ตอยยิบะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และขออภัยโทษอิติฟาตและอีกสองประการ ซึ่งจะขาดไม่ได้สำหรับพวกท่านคือพวกท่านควรวิงวอนต่ออัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์และแสวงหาการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากนรก ฮะดีษที่สองจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอุมมะห์ของฉันได้รับห้าประการด้วยกันในเดือนรอมฎอนซึ่งอุมมะห์อื่นๆไม่เคยได้รับมาก่อนประการที่หนึ่งสำหรับอุมมะห์ของฉันกลิ่นปากของผู้ถือศีลอดจะหอมหวานในทัศนะของอัลลอฮ์มากกว่ากลิ่นหอมของชะมดเชียง ประการที่สองปลาในทะเลจะวิงวอนขออภัยโทษให้กับพวกเขาจนกระทั่งพวกเขาได้ละศีลอด ประการที่สามอัลลอฮ์พระผู้ทรงอานุภาพและเกรียงไกรยิ่งทรงจัดเตรียมและประดับประดาอุทยานอันพิเศษสุดในสวนสวรรค์ทุกวัน และตรัสกับมันว่าเวลาได้ใกล้เข้ามาแล้วที่บ่าวผู้มีคุณธรรมของข้าจะได้ละทิ้งความทุกข์ของโลกและเข้ามาหาข้าประการที่สี่ชัยฏอนที่ดื้อดึงจะถูกล่ามโซ่เพื่อมิให้พวกมันเข้าไปถึงความชั่วร้ายเหล่านั้นซึ่งพวกมันเคยเข้าไปถึงในยามปกติของเดือนอื่นนอกจากเดือนรอมฎอน และประการที่ห้าในคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษ มีคนถามขึ้นว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์คืนแห่งการอภัยโทษนั้นเป็นคืนอันกอดใช่ไหมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าไม่ใช่แต่นับเป็นสิทธิแต่เพียงประการเดียวที่บ่าวผู้หนึ่งควรได้รับรางวัลตอบแทน ของเขาที่ได้ทำหน้าที่รับใช้อย่างสมบูรณ์ ฮะดีษที่สามจากกะอับบินอุจเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าจงเข้าใกล้มิมบัรเถิดและพวกเราก็ได้เข้าไปใกล้เมื่อท่านก้าวขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งท่านกล่าวว่าอามีนเมื่อท่านก้าวขึ้นบันไดขั้นที่สองท่านกล่าวว่าอามีนเมื่อท่านขึ้นบันไดขั้นที่สามท่านกล่าวว่าอามีนเมื่อท่านกล่าวคุตบะห์เสร็จแล้วลงมาพวกเราจึงกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเราได้ยินท่านจากท่านในวันนี้ในสิ่งซึ่งพวกเราไม่เคยได้ยินมันมาก่อนเลยท่านจึงกล่าวว่าเมื่อฉันก้าวขึ้นบันไดที่หนึ่งยิบราอีลอะลัยฮิสสลามได้มาปรากฏอยู่ต่อหน้าฉันและกล่าวว่าความวิบัติจงมีแด่ผู้ที่พบเดือนรอมฎอนแล้วไม่ได้รับการอภัยโทษฉันจึงกล่าวว่าอามีน เมื่อฉันก้าวขึ้นบันไดขั้นที่สองยิบรีลอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่าความวิบัติจงมีแด่ผู้ที่เมื่อชื่อของท่านถูกกล่าวขานต่อหน้าแล้ว แต่เขามิได้ศอลาวาต ก้าวขึ้นบันไดขั้นที่สามยิบรออีลอะลัยฮิสสลามกล่าวขึ้นว่าความวิบัติจงมีแด่ผู้ที่เขาได้อยู่ร่วมกับบิดามารดาของเขาหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งจนถึงวัยชราแล้วโดยที่ทั้งสอง ไม่ก่อให้เกิดผลให้เขาเข้าสวรรค์ฉันจึงกล่าวว่าอามีน ฮะดีษที่สี่จากอุบาดะห์บินอันซอมีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าในวันหนึ่งขณะที่เดือนรอมฎอนใกล้เข้ามาว่าเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนแห่งความจำเริญได้เวียนมาหาพวกท่าน อัลลอฮ์จะทรงพินมาหาพวกท่านและได้ทรงส่งความเมตตามาให้พวกท่านทรงลบล้างความผิดพลาดทรงตอบรับการวิงวอนทรงมองดูการแข่งขันของพวกท่านและทรงอวดพวกท่านกับมลาอิกะฮ์ของพระองค์ดังนั้นพวกท่านจงสำแดงคุณธรรมความดีจากตัวของพวกท่านให้อัลลอฮ์ทรงเห็นเถิดเพราะแท้จริงแล้วผู้ที่อับโชคคือผู้ที่ความเมตตาของอัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกรยิ่งถูกสกัดกั้นไม่ให้เกิดกับเขาในเดือนนี้ ฮะดีษที่ห้าจากอบูซะอีดอัลกุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าในทุกวันและทุกคืนของเดือนรอมฎอนสำหรับอัลลอฮ์พระผู้ทรงจำเริญและสูงส่งยิ่งจะทรงปลดปล่อยวิญญาณจำนวนมากให้พ้นจากนรกญะฮันนัมและสำหรับมุสลิมทุกคนในทุกวันและทุกคืนย่อมมีเวลาหนึ่งที่ดุอาจะได้รับการตอบรับอย่างแน่นอน ฮะดีษที่หก จากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามีบุคคลอยู่สามประเภทที่ดุอาของพวกเขาจะไม่ถูกปฏิเสธกล่าวคือบุคคลที่ถือศีลอดจนกระทั่งเขาละศีลอดผู้ปกครองที่ทรงธรรมและดุอาของผู้ถูกกดขี่ซึ่งอัลลอฮ์จะทรงยกดุอาให้เหนือ แห่งความมืดครึ้มของเมฆ และเปิดประตูต่างๆแห่งชั้นฟ้าให้มัน และพระผู้อภิบาลตรัสว่าข้าขอสาบานด้วยเกียรติยศของข้าแน่นอน ข้าจะช่วยเจ้าถึงแม้ว่าจะต้องรอคอยสักเวลาหนึ่งก็ตามเพื่อผลประโยชน์อันหนึ่ง ฮะดีษที่เจ็ดจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าแท้จริง อัลลอฮ์และมาลาอิกะฮ์ของพระองค์ประทานความสุขกับผู้ที่รับประทานอาหารซุฮูร ฮะดีษที่แปดจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าบางครั้งผู้ที่ศีลอดมิได้รับอะไรเลยจากการถือศีลอดของเขานอกจากความหิวและบางครั้งผู้ละผู้ละหมาดสุนัตยามดึกจะไม่ได้รับอะไรเลยนอกจากความง่วง ฮะดีษที่เก้าจากอบูอุบัยดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าฉันได้ฉันเคยได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าการถือศีลอดเป็นโล่ตราบเท่าที่เขามิได้ทำให้มันแตก หมอดไหม้ ฮะดีษที่สิบจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดงดถือศีลอดหนึ่งวันในเดือนรอมฎอนโดยปราศจากข้อผ่อนผันใดและไม่ได้ป่วยไข้ตามชะรีอะห์การถือศีลอดตลอดชีวิตก็ไม่สามารถชดใช้หากเขาทำมันได้